จิ๊กซอว์ใช่ปะ เสียงน่าอยู่จิ๊กซอว์อ่ะ
ต้องลุย
เหมือนจะเจอ
เฮ้ยบอท
โอ้โหเข้าหัวไอสัตว์นัดเดียว
เฮ้ย ใครยิงกูวะ
หลังรถใหญ่ หลังรถโรงเรียนใหญ่
แป๊บนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่นจริงแป๊บนึงแป๊บนึง
เรียบร้อยแตกหนึ่ง
อ้าวล่วง ตัวเดียวกันไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ
อันนี้รถตรงโรงเรียนใหญ่รถตรงโรงเรียน เรียบร้อยแตก
เดี๋ยวผม
มันมีมีตัววิ่งออกมานะ
เอส แอล อาร์ ไหม
มีตัววิ่งออกมานะ ผมยิงไม่ได้ครับ โอเคน็อก
อีกตัวอยู่ไหนไม่รู้ยิงผมเมื่อกี้
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
อ๋อบนดาดฟ้า
สวัสดีครับพี่มอส
ตีมาสิชะโงกมา ข้างบ้านโอ้เต็มจีเลยมั้งเนี่ยที่นี้
ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดันแล้วใหญ่เดี๋ยวผมดันละ
มันมันมีอีกสองตัวนะ
อ่าครับ ใหญ่ดูซ้ายให้หน่อยแล้วกัน
ที่ตัวตัวน็อกไหน
อ่าโอเคเห็นแล้ว โอเคตาย จบ
ตัวไหนตายครับ
อ่าตัวที่อยู่
มาร์คโดดมาแล้วหลังกำแพง
ตรงไหนอะ mark ได้ปะ
มาร์คหลังกำแพง
Watch out!
mark ได้ปะ
Marked a location.
แต่หน้าข้างหน้าน่ะขวา
อ๋อโอเค
เห็นปะขวาของกำแพงอ่ะ
แค่น็อกนะ
มีอีกตัวอยู่บนบ้าน อีกตัวอยู่บนบ้านนะ
อ่าครับ
มันเด็ก มามามาชะโงกมาชะโงกมา
เซอร์ไพรส์ อูเด
อ้าวเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไปหวันเลยสัตว์
เกียร์ปะเนี่ยทำไมผมไม่เจอชื่อใครเลย
ไปสวรรค์เลยสัตว์เอ้ยไม่รู้เหมือนกันนะใหญ่เฮ้ยคนข้างหน้า แค่น็อกนะ สายเข้า
เพื่อนมันอยู่ไหนเอ้ยอีกที่หนึ่งข้างไหนวะ
สองละโคตรเอาไอสัตว์เอ้ยไปเก้าได้เฮีย
หมดหมด
เหมือนโปรล็อกเป้าไอ้เหี้ยมีมี มีมากกว่านี้ไหมอ้าวถ้าเจอคนเนาะ เปี้ยงเข้าหัว เปี้ยงล่วงไอสัตว์ อะไรโอ้ยพาหลอน